ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Roblox Map Brookhaven นั่นเองเย้ ก็คือในตอนนี้เนี่ยเราจะพามาดูสถานที่ลับๆใน Brookhaven กันนั่นเองนะ อ่าไปที่สถานที่แรกกันเลยดีกว่า ไปไปไปขึ้นมอไซค์กันไป มาขึ้นเร็ว มาผู้ช่วยมา วันนี้เอาเพื่อนที่เป็นผู้ช่วยมาด้วย เดี๋ยว เดี๋ยว เอามันค้างเอามันค้าง เอามันค้าง ดูสิลอยอ่ะ พอน่ะลอย เมื่อกี้ลอยใช่ไหมครับผู้ชม เนี่ยเขายังลอยอยู่เลยเนี่ยตอนเนี้ย โอเค เราไปเราไปดูต่อไปกันเลยดีกว่า เขายังไม่เดินมาสักทีนะ เอ้ย แต่พรลอยอยู่นะ เอ้ย สถานที่ สถานที่แรกนะครับก็คือที่มอเตอร์ไซค์ที่ลงรถนั่นเองนะ ไอเรา อ๋อ เมื่อกี้พรลอยอ่ะ อ่า อย่างแรกนะครับ ให้เรามาถูไม่ถูมาขัดไม่ถูพื้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลงมา อ่า ก็จะเจอเป็นฐานบัญชาการของสปายนั่นเอง ค้าง ใช่ลอยมาก ต่อไปก็ออกนะครับ ไปไปที่สถานที่ต่อไปนะครับ อยู่อยู่ใกล้ๆนี่เองนะ ไม่ใช่พอนะออก เออสถานที่ใกล้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเตรียมบันไดไม่อยากเตรียมของจะเตรียมทำไมมันไปพี่ นี่วางยากอะไรอย่างเงี้ยให้ขึ้นตรงนี้นะครับ นี่ให้ขึ้นทางนี้นะ ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ขี้เกียจเตรียมบันไดนะ เออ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  เดี๋ยวทำไมผมเข้าไม่ได้ โอเค ไม่ต้องขี้เกียจดีกว่าผมไปละ ฉันกำลังมาที่โรงพยาบาลจ้า อ้าวอันนี้เนี่ยให้เรามาเตรียมบันไดนะครับ ว่างดีๆนะครับ นี่บันได ทำไมมันเมาอย่างนี้ อ่ะขึ้นมาเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลลับนะครับ ถ้าเกิดว่าใครรู้อยู่แล้วก็ขอโทษนะครับ ก็คือผมจะ ทำให้คนที่ไม่รู้ อ่ะตรงนี้มีซอมบี้นะ ไม่รู้ว่าเป็นซอมบี้หรือเปล่า มันตัวเขียวๆมันซอมบี้เลยนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นแบบรอยนะครับ อ่า แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ผมบอกนะครับ นั่นก็คือจุดที่ผมบอกว่า ถ้าใครขี้เกียจให้ขึ้นมาตรงนี้นะ แต่ผมก็ทำไม่ได้จริงๆนะ ใครทำได้ก็ช่วยบอกผมหน่อย ตรงนี้ก็จะมีสลิงฉีดยานะครับ นี่ ฉีดยาซอมบี้นะ นี่ยาซอมบี้ นี่ยาซอมบี้ ไปไปสถานที่ต่อไปเลยครับ ไป อ๋อลืมเก็บ อ๋อลืมเก็บ สถานที่ต่อไป ที่ที่ท่านจะจดจำ จดจำและนำไปใช้ จดจำและนำไปใช้ครับ จงจดจำและนำไปใช้ เอ่อ สถานที่ต่อไปเราต้องขี่วนไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่ขี่มอเตอร์ไซค์ใส่ฟุตบาทอย่างนี้เนี่ยแหละ เออ อย่างเงี้ยดี ไปที่ที่กันเลยนะคะ ขับตามผมมาก็ได้นะ อืม ก็คือเราจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะประโยคนั้นเขาจะพูดท้ายคลิป อ่า ให้เดินตามผมมานะครับ เออ เดินตามผมมาเลยก็คือ จะเดินทางไหนก็ได้นะครับ อ่า แต่ว่าจะกระโดดมาทางนี้จะง่ายกว่านะ ไม่ต้องเดินอ้อมนะ อ่า เห็นไหมเนี่ย ที่เขาบอกว่า do not enter นะครับ ตรงนี้แหละห้องลับอย่างดีเลยนะ ยิ่งพูดมันยิ่งยูนะคะทุกคน เอ้า จะไปไหนเล่า จะไปไหนเล่า เอ่อ ตรงนี้นะครับ ก็จะต้องเป็น เอ่อ นี่เป็นห้องธนาคารนะครับ อันนี้ต้องใช้ระเบิดระเบิดนะ แต่ว่าเราจะไม่ทำนะ เราไม่อยากเป็นโจร ไปไปที่ต่อไปกันเลย เอ้า ทำหมอ อีโทน สารชั่ว มีดิฟะทำไมจะไม่มี ขึ้นไปที่สถานที่ต่อไปกันเลย สถานที่ต่อไปเนี่ยจะอยู่ที่บ้านนะครับ อ่าผมเลือกเช่าบ้านหลังที่สิบสี่แล้วกัน อ่ามีบ้านหลังที่สิบสี่ แล้วก็เลือกบ้านเป็นบ้านเศรษฐีนะครับ นี่นี่นี่บ้านแบบ บ้านทองทองนะ นี่เป็นบ้านทองทองแล้วก็จะเข้ามาในบ้านทองทองนะครับ ไปที่ห้องอ่านหนังสือกันเลย ห้องอ่านหนังสือเนี่ยอยู่ข้างล่างนี้นะครับ อ่าแล้วจะนั่งทำไมวะ อ่าให้อยู่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย เอ๊ะทำไมกดไม่ได้อะ อ๋ออยู่ฝั่งนี้ อ๋ออยู่ฝั่งนี้โอ้ แบบ ไปลงไปเลย ตรงนี้มันก็เหมือนเป็นแบบศาสนพิธีนะคะ แบบบูชายัญอะไรก็ไม่รู้นะ เนี่ยแบบมานั่งล้อมวงกันอะไรอย่างเงี้ย เออ นะ ก็ค่อนข้างขนลุกนะ เออ ขึ้นไปเลย ไปออกออกออก ออกไปเลย ใช่ เราก็กำลังจะไปบ้านอีกบ้านหนึ่งนะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็จะ มาขายบ้านทางนี้นะ ขายเลย อ่ะพรเช่าให้หน่อย เช่าให้หน่อย ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวพรยกเลิกดีกว่า ยกเลิกดีกว่า เดี๋ยวเขาเช่าเอง เออบ้านอันนั้นรู้สึกว่าจะเป็นบ้านหลัง นี้นะ อ้าวว่าแต่เวลาสร้างบ้านของผมมันยังไม่ได้อ่ะ พรบ้านหลังสีเขียวนะพร อ๋อ ก็คือต้องรอให้มันมีของอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไหม ป้าแต่ในในระหว่างที่ไอ้นี่นะครับ เรากลับไปที่จุดเริ่มต้นกันเลยนะ แล้วก็ไปที่สถานที่ลับต่อไป สถานที่ต่อไปเป็นสถานที่อะไรดีนะ ไปที่ไหนต่อดี อมเดี๋ยวนะ จำทางไปไม่ได้แล้วอะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอจำก่อน ห้องที่มันเป็นห้องรูอ่ะพรคือห้องไหนนะ เป็นตรงไหนนะลืมแล้วอ่ะ ไม่ใช่บ้านเป็นที่รูที่มันมีกระดาษอ่ะ ที่มันเป็นกระดาษแล้วก็มีไอ้ที่สีฟ้าฟ้าลูกศรสีฟ้าฟ้า เพราะฉะนั้นก็มาดูที่บ้านกันก่อนนะ อุ้ยยังไม่ได้อีกเหรอเนี่ยยังไม่ได้อีกเหรอเนี่ย เอาซื้อให้เลยก็ได้มั้ง เอาเอาเอา ใช่บ้านนี้ไหม ดูสิ อ่าบ้านนี้ไปข้างหลังทีวี ให้ทุกคนเนี่ยเดินมาที่ทีวีนะครับ อ่าดีนะที่เพื่อนผมเช่าบ้านให้น่ะ เย้ เย้เย้มากดปุ่ม ทางนี้ก็มีขุนสมบัติเงินทองมากมายนะ คือ อ่าสถาน อีหยัง ไม่มี คือเถอะคือเถอะ อ่าขายบ้านเลยเหลืออีกสี่นาทีนะคะทุกคนในระหว่างนั้นขอคัดไปเลยแล้วกัน โอ้ผมลืมไปครับว่าไอ้ที่ร้านที่มันเป็นเอ่อ cleaner นะครับ อ่ามันเป็นร้านหรือเปล่า มันจะมีอีกมันจะมีอีกห้องลับหนึ่งนะครับที่ผมลืมไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยข้างหลังโอ้โหโอ้โหมอเตอร์ไซค์ไต่ฟุตบาทยกล้อด้วย ยกล้อด้วย กำลังขับไปอะดิ ติดต้นไม้อยู่เนี่ย เออ หล่นอีก ไปละ สเก็ตนี่แหละ ดีสุด ห้องนี้มาเร็ว มา นี่นะคะ ลงมาข้างล่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็มาตรงนี้ ให้กดไปที่สวิตช์ไฟนะคะ มันก็จะมีห้องนะ อู้ นี่นะครับ ก็จะเป็นห้องแบบ เป็นห้องตำรวจเลย อะ นะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบ นะ ก็คือจะมีห้องต่างๆ เราสามารถดูได้ทั่วเมืองเลยทุกคน เนี่ยผ่านห้องนี้นะ เตอเตอเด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 อ เดอเดอ นะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ซี โฟ มีของเพียบเลยนะครับ เนี่ยหยิบมาได้ด้วย โอ้โห ไปขึ้นไปดูสถานที่ต่อไปกันเลย ไปไปไปว้าบไทม์วาร์ปเลย อ่ะ ตอนนี้นะ ตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่ในสถานที่ลับแห่งบ้านอีกแล้วนะ เออเราจะเอาบ้านนี้แหละนะครับทุกคน แล้วก็จัดเป็นบ้าน นี้เลยนะ จัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบ เป๊ะปะเดเดเป๊ะเป๊ะปะเดเดเป๊ะเป๊ะปะเดเด เฮ้ย เดี๋ยวทำไมเข้าก่อนเจ้าของบ้านอีกเนี่ย ไปก็เราจะขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ซึ่ง เป็นตู้เสื้อผ้านะ เอ๊ะ ตู้เสื้อผ้าอยู่ไหนอะ ฮะ อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ ในห้องนอน นะครับ อ่ะ ใช้บันไดขึ้นไปหรือว่าจะปีนอย่างนี้ไปเลยก็ได้นะ เอา เอาบันไดออกก่อน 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 กดที่บันไดเออ นี่มันปีนได้เลยนะ นี่มันปีนได้เลย ใช่ มันปีนได้เลย นี่มันก็จะเป็นห้องใต้หลังคาอย่างนี้นะครับ อ่า นี่เป็นบ้านที่บ้านเขียวนะ ก็จะเป็น ห้องใต้นะ บ้านเขียวก็จะเป็นห้องใต้นะ อ่า ไป อ๋อ ก็แค่นี้แหละครับ อ่า สำหรับที่ลับอันนี้เนี่ยเราพยายามทำมา เอามาจากที่เราจำได้กันหมดแล้วนะ ผม แต่จริงๆเราจำได้ว่ามันมีอีกสถานที่ลับหนึ่งนะที่ เราเนี่ยยังไม่ได้ ที่เราอะยังไม่ได้ไอ้นี่นะครับ ที่เราไม่ได้จำไม่ได้นะ ก็คือเลยไม่ได้ทำนะครับ อันนี้เรื่องนี้ต้องขอโทษจริงๆนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย จากที่ไปจูนมานานนะ ก็คือเพิ่งจำได้นะว่าห้องอีกห้องนึงเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลนะ โอเค อยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนกันแต่ไม่ใช่ข้างบนนี้นะ เข้ามาที่ห้อง Enter นะครับ เราจะเข้าฝั่งนั้นก็ได้ เข้ามาที่ห้อง X-ray นะ เดินเข้ามา ก็จะเห็นเป็นห้องอย่างนี้ อ่า แล้วเรา เดี๋ยวผมจะลองย่อตัวลงมา อ่ะ ย่อตัวเล็ก อึ๊บ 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 เห็นไหมเอ่ย อะไรสีฟ้าๆกดเข้าไป ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อืม อ่า เขาก็จะเข้ามาอยู่ในน้ำนี่นะครับ อ่า ซึ่งทางออกเหรอ อันนี้ก็คือเราจะต้องไปหาไอ้จุดอีกจุดหนึ่งเพิ่มนะครับ อ่า ก็คือจะต้องไปหาจุดอีกจุดหนึ่งเป็นทางออกเพิ่มมันนี่ ก็คืออันนี้เนี่ยผมจะยังไม่มาบอกแล้วกัน ก็คือผมก็ยังหาไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะ เอ่อ ก็คือในตอนนี้เนี่ย ให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปหาจุดอีกจุดหนึ่งก็จะวาร์ปไปที่ทะเลนะ ก็คือตอนนี้เนี่ย จำไม่ได้แล้วว่ามันจะต้องวาร์ปไปที่จุดว่ามันอยู่ตรงไหนนะ ให้ไปหากุญแจลูกศรไปอีกจุดหนึ่งมันจะวาร์ปไปที่ทะเลนะครับ แล้วเราก็จะออกมาได้อย่างสันติสุขนั่นเอง ทางที่ดีก็คือผมจะ พามพามพาม นะครับ มา โอเคก็มีแค่นี้นะคะ เท่าที่ผมจำได้นะ ถ้ามีอะไรตกหล่นไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อ่า แล้วในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้เนี่ย ขอให้ดูแลตัวเองกันดีๆนะครับ อ่ะ คราวนี้เนี่ย เราจะ เราจะไป เอ่อ ที่ไหนต่อไหม ก็ไม่มีแล้วนะ โอเค